โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีก้า
จะมาแกะ
ดีค่ะเหรออ่า
เด็ก
สวัสดีครับ
ดีจ้า
วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่ม Baby T ครับ
เด็ก
เบบี้ทีเหรออันนี้เป็นกล่องสุ่มอะไรก็ไม่รู้แม่ได้
สุ่ม
แม่ได้มานะบาสให้มานะบาสให้มา
โอ้ยโอ้ยมันคือ Baby T ครับ
หรอ ใช่เหรอลูก
ใช่ครับดู
อ่ะลองดูลองดูแกะดูว่าเราได้อะไร
โอเค อืม
ใจ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะ
ใจใจ ใจใจ
ได้อะไรได้อะไร
เดี๋ยวมันเปิดตรงไหนอ่ะ
อี เอ
แกะสิกายแกะสิ
เรียนเปิดอย่างนี้เลย
เด็กเด็กไอ
พี่กันช่วยน้องหน่อยเปิด เปิดให้น้องช่วยช่วยน้องอันหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ช่วย ไม่ช่วย
นิดหนึ่งอ่า
เห็นแต่โอเค
เขียนด้วย
ทิ้งด้วย เดี๋ยวเก็บทิ้งที่เดียวก็ได้ลูก
จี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 
อ่า อ่า
อมไป
โอเค ให้น้องแกะต่อ ให้น้องแกะต่อ
ได้เก็บต่อ
อ่า น้องแกะต่อ น้องแกะต่อ
ตู้ได้แล้ว
โอ้ย
โอ
โอ้ ตั้วใหญ่ด้วย
ย ตัวใหญ่ด้วย ดูซิว่าได้ตัวอะไร
ว้าวไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบผมว่าเราจะได้ตัวเนี้ย
มีการ์ดไหม มันมีการ์ดไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ
ไหนวะ
อ
เอาน้อง โอ้ น้องติด น้องมือติดกัน น้องมือติด
ได้หนู
ได้หน
ตัวที่ชอบูเลย
ตัวที่ชอบเลยเหรอ ไหนดูซิ
ตัวที่อยากได้
อ่า ได้หนู การน้องอ่ะ น้องอ่ะ น้องได้ตัวอะไร
ไหนน้องเดี๋ยวพี่อันแกะให้ดูว่าตัวอะไร
หัวตัวใจ
เออ
ตัว
อยากได้ตัว
ใจ
secret อ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
อ่าอ่า
Secret
secret ไหมของน้องได้ secret ไหม
Secret
secret ไหม
จะ secret แกะกล่องเลยเหรอแกะทั้งกล่องเลย
ใจดูว้าว
ว้าวไหนการ์ดการ์ดมีการ์ดไหม
ใจแล้ว
มีการ์ดไหมของน้องอ่ะ ให้ดูของน้องก่อน ของน้องของน้องตัวอะไร
เว้ย
ของน้องตัวอะไร
ตัวอะไร
ไหนวีของน้องน่ารัก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร secret
จีแจ๋
ใช่
จริงเหรอ
จริง
ไหนดูก่อน
มันไม่มีตัว Secret
เจ็บ
Secret
เออ ของกายได้ secret
ว้าวตายด้วย Secret
อ่าไหนแกะดูซิแกะดูซิแกะดู
เอาพี่กัน
ผมใจ แกเลยนะ
อันนี้ของกาย อันนี้ของ อันนี้ของกันอ่าไหนของกายตัวไหน
ของกายตัวนี้
กายบอกได้
กายตัวนี้
เลยนะ
นี่ของกาย
ว้าว
อุ้ยตาแข็งแต่ของพี่กายขอดูว่าตาขยับได้
ไปอย่าไป
กายตาขยับไม่ได้
อย่า
กายตาขยับได้
เออ
นี้
เอาเอาเอาของน้องล่ะ ของน้องอยู่ไหนของน้อง
ของน้ารู้สิเก็บเราขึ้นไปตั้งข้างบนไหม
อุ้ยของน้องได้ secret จริง ๆ ด้วยอ่ะ
โอ้ หน้าของกายนี่ของพี่กาย
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
กายชอบไหม
ไม่เลย
ชอบไหม
กันชอบของกายมากกว่า
เอ อเอาก็แลกกันสิ แลกไหม การแลกของน้องไหม
กายแลกกันใช่ไหม
ได้จาน
กายกายชอบสีม่วง
เออ
ยังไงแกก็ไม่ชอบแต่ขยับได้
โอเค ปิดคลิปนะ
ชอบ secret มากครับ
โอเค ปิดคลิปนะครับ
เดี๋ยวดู secret ก่อนครับ
อ่า
ดูหน้าครับ ตาขยับไม่ได้
ตาขยับไม่ได้ อ่า
แต่อันตัวนี้ใครตาขยับได้ครับ
ไหนครับ ไหนครับ
นี่
ไหน อ่า
นี่
ไหนตาขยับได้ไหม
เดี๋ยวมันตาวุ้งวิงด้วยครับ
อืม
ตาวุ้งวิง
โอโอกัน
ตัว
โอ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 กันกาย โอโอกัน โอโอเร็ว โอ
ในที่สุดก็ได้ secret
จุ๊บจุ๊บ.